เป็นคนโคราชเป็นธุรกิจส่วนตัวกับคุณแม่ทำฟาร์มปลาเปิดร้านอาหารพร้อมๆกันเลย4ร้านจนในที่สุดคุณแม่ก็เสียชีวิตเราก็เลยลาออกจากงานมาทำธุรกิจให้ชิ้นส่วนไก่โรงงานลูกชิ้นทำอสังหารับเหมาก่อสร้างกับคุณพ่อ คลอดลูกคนแรกไม่เป็นไรเลยพอมาคลอดลูกคนที่สองอะค่ะน่าจะร่างกายไม่ไหวพอคลอดลูกปรากฏว่าป่วยคุณหมอก็สรุปมาว่าเส้นเลือดใหญ่หัวใจฉีกขาดต้องผ่าตัดด่วนนะคะเพราะว่าไม่งั้นมันจะมีโอกาสเสียชีวิตสูงผ่าตัดเปลี่ยนอวัยวะรักษาตัวมาระยะหนึ่งก็กลับมาทำงานเหมือนเดิมไม่ได้ทำหนักเหมือนเดิมแต่ก็ยังทำทุกอย่างเท่าเดิมแต่ว่าใช้แรงน้อยลงรู้สึกว่าเราดีขึ้นเริ่มทำหนักอีกแล้วค่ะ5 ปีเองค่ะอวัยวะเทียมเนี้ยอาการกำเริบปรากฏว่ารอบนี้หมอไม่สามารถผ่าตัดให้ได้แล้วเส้นเลือดมันอยู่บริเวณที่เป็นจุดสำคัญนั่นหมายความว่าเรารอความตายใช่ไหมบ้านปุ๊บอะค่ะก็มีเด็กคนนึงอะค่ะก็วิ่งมาเลยค่ะแม่ไปไหนมาหนูคิดถึงคำพูดเนี้ยค่ะมันเหมือนเป็นแสงไฟเล็กๆอะค่ะเราจะไปจากเด็กคนนี้แล้วเหรอเราจะไม่ได้เลี้ยงเขาแล้วใช่ไหมเราจะไม่ให้ใครตัดสินชีวิตเราอยู่เพื่อคนที่เรารัก ใจที่ป่วยถ้าเราจะอยู่ต่อเงินหรืองานไม่สำคัญเลยตอนนั้นพอเราไม่ได้ลงไปดูมันรันต่อไม่ได้สามีก็เลยปิดกิจการของเราทั้งหมดเลยสรุปผลประกอบการทั้งหมดแทนที่จะมีกำไรเรากลับติดลบ30 ล้านที่เราป่วยอะค่ะ30 ล้านคือที่สุดในชีวิตเลย เลิกธุรกิจก็เหมือนล้มเรียนที่เราได้รับมันกลับทำให้เรามองเห็นจริงๆว่าเงินไม่ได้สำคัญที่สุดเรารู้เลยค่ะว่าเราต้องดูแลตัวเองก่อนอันดับแรกได้ยินมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายค่ะว่าสมุนไพรเนี่ยเป็นสมุนไพรทางเลือกสำหรับคนที่ไม่มีทางรักษาแล้วอ่านอย่างเดียวค่ะปรับสมดุลทำให้เลือดดีเอามาดูแลตัวเองให้ได้มีชีวิตอยู่ต่อต้มกินก็ดูแลตัวเองแบบนี้มาเรื่อยๆกินไปเรื่อยๆเรารู้สึกว่าร่างกายเราแข็งแรงเราอยากทำงานแต่เราจะทำอะไรอะคนป่วยทำอะไรได้บ้างก็ไปเห็นโลกออนไลน์มันจึงทำให้เราอะค่ะเริ่มสนใจโลกออนไลน์เขาจะสอนเลยค่ะการทำธุรกิจต้องทำจากสิ่งใกล้ตัวเรากลับมามองเห็นสมุนไพรที่เราต้มอยู่มันยากนะกว่าที่มันจะต้มเสร็จกว่าจะได้กินถ้าเราอะค่ะสามารถนำสิ่งนี้ค่ะมาพัฒนาเพื่อให้เราอะกินง่ายขึ้นเริ่มจากการที่มาใส่เป็นซองชาเอาไปแจกเริ่มมีผลตอบรับดีทดลองขายซองละ100 บาททำมาเท่าไหร่ก็หมดก็เริ่มขยายจนกลายเป็นธุรกิจชานพเก้าที่เริ่มเป็นกล่องนั้นนะคะไปหน้าลานคุณย่าโมเลยเราเป็นลูกหลานคุณย่าเราเป็นคนโคราชไปกราบขอพรคุณย่าค่ะลูกรอดจากสมุนไพรไทยลูกก็อยากส่งต่อสมุนไพรไทยไปให้คนอื่นรอดเหมือนลูกพอกลับมามีออเดอร์1กล่องแต่1กล่องนั้นน่ะมันคือ1กล่องพลิกชีวิตเขาก็เอาไปลงโพสต์ปรากฏว่าเพื่อนทักมาคนทักมาขายอะไรทำไมขายดีจังเอา5กล่องเอา3กล่องขายไปขายมา 5,000 กล่องหมดภายใน1เดือนปังจังเลยนะพอพรุ่งนี้จะพอขายไหมเนี่ยเกี้ยงตับเกี้ยงตับเกี้ยงตับเปิด1,000 กล่อง500 กล่องคนป่วยก็รวยได้ถ้าเราไม่ยอมแพ้เราแค่ลุกขึ้นมาค่ะ
รวยเพราะโรคพี่พรอายุเท่าไหร่ครับตอนนี้
46 ค่ะ
ธุรกิจที่สามารถที่จะช่วยเหลือคนได้ที่เกี่ยวกับสมุนไพร
ชานพเก้าค่ะทำมาแล้ว 5 ปีค่ะ ขายไปแล้วกว่า 2 ล้านกล่อง
ปีนี้ครับตั้งเป้าไว้ยังไงครับ
น่าจะอยู่ที่ 500,000 กล่องค่ะ ขายผ่านตัวแทน ขายให้ทั้งคนไทยและคนต่างประเทศ
ปัจจุบันมีตัวแทนทั้งหมดกี่คนครับ
หลายพันคนค่ะ
ส่งออกไปกี่ประเทศครับ
60 ประเทศ เหมาะกับคนป่วยที่แทบไม่มีเปอร์เซ็นต์รอด เป็นมะเร็ง เป็นเบาหวาน ความดัน ไขมัน ต้องการหาทางเลือกทางรอด เราจึงนำสมุนไพรอะค่ะ ทั้ง 9 ชนิด เอามาใส่รวมกันในซองชา ทานง่ายขึ้น สะดวก รวดเร็ว เปรี้ยว อมหวาน อร่อย ทานง่าย เด็กทานได้ ผู้ใหญ่ทานดี คนเฒ่าคนแก่พ่อแม่เราทานได้เลย บำรุงเลือด ถ้าเลือดดี ทุกอย่างในร่างกายองค์รวมก็ดูสมบูรณ์ ซองเดียว แล้วก็ชงได้ 2 รอบ ถือเป็นตำรับยาค่ะ เพราะว่าเรามีผู้เชี่ยวชาญ ผู้ดูแลในเรื่องของตำรับ การที่เราจะส่งต่อให้คนอื่นที่เขาก็ต้องเอาเข้าร่างกายมาตรฐานมาอันดับหนึ่ง เราจึงเลือกโรงงานที่ได้มาตรฐานเพื่อให้คนกินปลอดภัยสบายใจ แบรนด์เราเนี่ยก็มาจากการขายสินค้าสุขภาพ เพราะฉะนั้นคนป่วยที่เข้ามาค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะมาสร้างรายได้ด้วย สมุนไพรก็ไม่ได้หมายความว่าคุณต้องป่วยก่อน แล้วคุณถึงจะมาหาทางเลือก คุณควรดูแลตั้งแต่วันนี้เพื่อไม่ให้คุณป่วย เพราะเราป่วยวันนั้นนะคะ มันกลายเป็นเรามาสร้างคนในวันนี้ เพราะเราป่วย1คนเรารอด1คน มีคนรอดกับเราอีกเยอะมาก เราได้ช่วยเหลือคนที่สิ้นหวังให้มีหวัง1คนผ่านล้านคนเปลี่ยน จะบอกทุกคนนะคะที่มาขายแบรนด์เราอะอย่าทำเหมือนว่าคุณเริ่มต้นใหม่ แต่ให้ทำเหมือนวันนี้เป็นวันสุดท้ายของคุณทำให้ดี แล้วคุณจะไม่มีวันเสียใจเลยถ้าอะไรมันจะเกิดขึ้น ซื่อสัตย์ซื่อตรงพูดความจริง อันนี้คือเราจะสอนตัวแทนเราทุกคนไอเกิดมาเก่งเลย แต่เราต้องบอกตัวเองว่าเราเกิดมาเพื่อเก่ง อย่าบอกว่าเราทำไม่ได้ อย่าบอกว่าเราไม่รู้ เพราะทุกอย่างมันไม่ได้อยู่ที่จุดเริ่มต้น มันอยู่ที่การเดินทาง ทุกๆการเดินทางอะค่ะมันจะบอกเราว่าเราทำได้หรือทำไม่ได้ เราเก่งหรือไม่เก่ง มันอยู่ระหว่างทาง มันไม่ได้อยู่ที่จุดเริ่มต้น ถ้าคุณทำแบบนี้ได้ คุณคืออายุน้อยร้อยล้านคนต่อไปแน่นอนค่ะ